สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย นะครับเมื่อนี้บ่าวโทนอยู่บิ๊กภูฟาร์มนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง FC เฮามา เปิดฟาร์มชมแม่พันธุ์ควายงามสายพัฒนานะครับมาอัปเดตแม่พันธุ์เฮานะครับว่า เพิ่นงามใหญ่ขึ้นแล้วก็สถานะท้องเพิ่นเป็นจังไดนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับขออนุญาตมาทักทายครับเจ้าของฟาร์มพี่หญิงครับผมพี่หญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หญิงบิ๊กภูฟาร์มค่ะ
อีกคลิปครับผมพี่หญิง
อยู่บ้านห้วยบง ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครับผม
เบอร์โทร 0879461553 0934954559 ค่ะ
ครับสนใจแวะมาเยี่ยมชมกับโทรมานัดหมายก่อนเนาะ
โทรนัดค่ะ ค่ะ โทรนัดก่อน
ครับผมเบอร์โทรที่แจ้ง นะครับตอนเขารายการแล้วก็
ค่ะ
หรือว่าถ้าพี่น้องผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศครับพี่หญิง อยากจะโทรมา add friend ใน Facebook ได้เนาะ
ได้
Messenger มาครับเพราะว่า
ค่ะ
โทรข้ามประเทศอาจจะโทรบ่ได้
ค่ะ
ครับ Messenger โทรมาเพื่อ
ค่ะ
พ่อแม่เฮาอยู่เมืองไทยอยากมาเบิ่งมาชมครับอยากได้พ่อพันธุ์ ไปพัฒนากับฟาร์มเฮา
ค่ะอยากได้ไปไว้เป็นพ่อพันธุ์กับ
นะครับกับ Messenger มาครับ ครับโทรมาบอก
โทร Messenger ก็ได้
ครับโทร Messenger แล้วก็
ทักมาใน message ก็ได้จ้ะ
ครับผมได้ครับยินดีต้อนรับทุกคนเลย
ค่ะ
ครับไปเท่านี้ครับอีกคลิปครับผมแม่นี่เพิ่นซื้อยังครับพี่หญิงครับ
แม่พรรษาค่ะ
แม่พรรษาอายุครับ
ได้4ลูก
สี่ลูก สี่ลูกในท้อง
4 ลูกในท้องนี่แหละ
กับพ่อเพิ่นตัวไหนครับในท้อง
เดาดู ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญครับผม <laughs> แฟนพันธุ์แท้ครับผมก้าวเจริญครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับท้องแก่แล้วจักเดือนแล้วครับเนี่ยครับย้อนแล้ว
ตัวนี้ท้องได้6 เดือนแล้วค่ะ
โอ้6 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ
ประมาณ 6 เดือน
ใกล้แล้วครับผม สี่ลูกส่วนสูงครับผม
ส่วนสูง145ค่ะ
145ครับ โอ้ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาครับ
แต่ว่าอ้างนี่บ่ต้องห่วง
อ่างหนาครับลึกครับผม ตัวนี้เป็นเหล้าได้ครับทรายได้ครับ
สายอีสานนะคะ
สายอีสานเท่ากับบ่ธรรมดานะครับพี่หญิงเนาะ
แม่นค่ะ สายอีสานว่าแม่นสูบลมใส่
ครับ ว่ามันสูบลมใส่
ว่าแม่นลูกโป่ง
ครับผมแต่ละตัวเนี่ยโอ้ คักขนาดเลยครับเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่ ต้องมาชมมาได้ครับพี่น้อง FC ครับเบิ่งรายการบ่าวโทนแล้วครับ ถือว่าเป็น ฟาร์มต้นแบบ ฟาร์มที่ให้ความรู้แล้วก็ ฟาร์มที่ก่อนจะประสบความสำเร็จนะครับเส้นทางเดินนี่ก็บ่ธรรมดาคือกัน
ค่ะ
นะครับย้อนไปเบิ่งต้นคลิป ของช่องบ่าวโทนใน EP ต้นๆนะครับ ก็จะมีหลายช่องที่มาถ่ายทำครับ มาสอบถาม ประวัติกับบ่ธรรมดากันครับเส้นทางสู่ชีวิตคือกันครับก่อนจะมาประสบความสำเร็จได้นะครับ ครับพี่หญิงตัวนี้มักจะไหนครับพี่หญิงครับ
พี่มักมันอ่างไหมมักอ่างแล้วก็หัว
ทาง ครับผม
โหนกหน้าตา
ครับพี่น้องครับ เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งถ่ายเพิ่นครับหน้าตาสวยเบิ่งง่ายพร้อม
เพิ่น แล้วก็มันอ่างมันอันนี้ไหมจ๊ะมันเบิ่งไงควายมัน
ถ่ายหนาดึก ครับผมอันนี้ไม่ลูกเพิ่นบ่
บ่จ้ะ
บ่แม่นเนาะ
ลูกขายไปแล้วจ้ะ
อ๋อลูกเพิ่นลูกแรกขายไปแล้ว
จ้ะ
ตัวผู้ตัวแม่ครับ
โตแม่ค่ะ
อ๋อขายไปแล้วด้วยค่าตัว
บ่แพง
บ่แพงเนาะ ตัวแม่เนี่ยก็สิ สูงกว่าตัวผู้เนาะเพราะว่ามันสามารถที่จะไปต่อยอดได้นะครับแตกลูกแตกเต้าได้
ค่ะ แม่นค่ะ แล้วแต่โตแล้วแต่คุยกันแล้วแต่ณโอกาสค่ะ
แล้วตัวโตครับ ครับผมจำในพี่ครับพี่น้องส่งให้พี่พร้อมครับ
ค่ะ
ใจดีครับผม นะครับมีแต่คนหักกันครับเกษตรกรก็เลยควายน้ำกัน ครับผมแม่ต่อไปครับผมแม่หญิงครับตัวนี้ก็เป็นนางเอกเขาเลยครับ
อันนี้แม่จันวาดค่ะ
ชื่อยังไงนะครับ
จันวาดค่ะ
แม่จันวาดครับผม
ค่ะ จูงออกบ่ได้ตัวนี้
อันนี้เป็นเล่าได้ครับ
อันนี้ เรามันจะเป็นสายเพชรอุดรผสมปานสุรินทร์
ครับผม
เป็นลูกเพชรดำผสมปานสุรินทร์จ้ะ
โอ้ครับโอ้โครงสร้างใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับสูงแล้วไปไหนครับ
สูง156ค่ะ
สูง156ครับส่วนสูงครับ
ท่องเก้าเจริญ
ตอนนี้ ของก้าวเจริญครับผมพี่หญิงเบาลัดไปแล้วครับมาทองเจ้าเจริญยัน มาโทนถามนะครับ
เอาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ
ของก้าวเจริญครับปัญหาลึกครับพี่น้องครับเบิ้งนะพุ่นนะ โอ้ จักเดือนแล้วครับพี่หญิงครับ
ได้7 เดือนแล้วค่ะ
7 เดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้เบิ้งครับพี่น้องครับ
4 เดือนก็ได้เห็นลูกแล้ว
ขาใหญ่ครับโครงสร้างดีครับตัวนี้ครับ กินอิ่มแล้วครับกินอิ่มแล้วก็ นี่ครับเบิ้ง ตัวนี้มักจะไหนครับจุดเด่นครับพี่หญิงครับความงามเพิ่น
พี่มักหนาเขากับโค้งค่ะโค้งสาง
เขาโค้งโครงสร้างเนาะ
ค่ะโค้งสางความกระดูกแล้วก็
ครับ
การให้ลูกเพิ่นก็งามได้ค่ะลูกอยู่กับไอ้ หมอบิด
อ๋อครับผม
ท้องแท้ไหมคะลูกชายเพิ่น
อ๋อ เป็นเจ้าท้องแทนบ่ครับลูกเพิ่นโอ้หน้าตาผมว่าอยู่
แม่น
มันสิออก
ลูกชายเพิ่นเลยแหละ
เป็นลูกชายของ
แม่จันว่า
แม่นี้แม่จันวาดนี่เลย
ค่ะ
โอ้ครับเบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ ตามมาหาต้นน้ำควายงามเฮาเลยครับ
หวงยังลูกหวงก้น
นี่ครับพี่น้อง
ถ่วมหัวพี่พอดี
โอ้สูง ใหญ่งามครับพี่น้องครับอีกตัวหนึงครับผม ฟังหนึ่งอาจจะย้อนแสงจักหน่อยครับ ย้อนแสงจักหน่อยครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่หญิงครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ค่ะ อันนี้แม่มูล่าอันนี้สาวมูล่าสาวน้อยมีลูก
แม่บูร่าครับสาวน้อยครับผม
ค่ะ ผสมเร็ว กับเร็วดอกฟันรุดพอดี
ครับผม อ๋อประมาณ2 ปีครึ่ง
จ้ะ2 ปีครึ่งพี่ผสมเลย
ประมาณนี้เนาะ ผสมเลยก็พอ
พ่อก้าวเจริญค่ะถ้าเบิ้ง
ก้าวเจริญครับผมโอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ
ลูกที่ออกมาแบบใด
สายตางครับสายตางครับ
ค่ะ
ควายไทยเฮาครับผมก้าวเจริญ รอชมผลงานเลยครับ
ถ้าเบิ่งสิเป็นแบบใด
2 ปีครึ่งจักเดือนแล้วกันนะครับท้อง
จะคลอดแล้วค่ะ
ประมาณ
อีกเดือนหนึ่งก็คลอดแล้ว
อีกเดือนหนึงโอ้ หลังปีใหม่ไปแล้วครับไปที่นี่จะมาเยี่ยมมายามไม่ยิงอีกรอบหนึง
ค่ะยังได้เห็นลายโตเนาะ
มาปีหน้า น่าจะได้เห็นหลายตัวครับสมาชิก ครับ แม่เขาเฮานี่ ประมาณเกือบ10ตัวน่าจะคลอดทั้งเบิดแล้วเนาะ
ค่ะ
ช่วงนั้นเพราะว่า7-8 เดือนแล้วแต่ละตัวครับ9 เดือนคลอดสิคลอดเร็วๆนี่ก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังบ่แบ่งไปวะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวตัวต่อไปครับผม
อันนี้มาเที่ยวก่อนเฮาเห็นแล้วบ่ฮื้อแม่ทองแสด ยังเด้อเนาะ
น่าจะยังบ่ครับแม่เขาเล่เนี่ยยังบ่เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ทองแสด
โอ้งามครับพี่น้องตัวนี้ก็อีกตัวหนึงเลย ครับที่หาชมได้ยากแล้วครับแม่
อ่ะยืนเลยยืนดีๆลูก
พ่อแม่รักเฮา ครับแม่ทองแสด
ค่ะ
ทองจักทองแล้วครับ
ท้อง ได้ ห่วยสิบ่หลายท้องแล้วบ่แต่ว่าพี่เอามานี่บ่ทันได้เห็นลูกอยู่
อ๋อเพิ่งเอามาเนาะ
ค่ะเพิ่งเอามาแต่ว่าท้องผู้พญา
ตอน อ๋อทองภูพญา
แม่ท้องผู้พญา
ทองภูพญาครับพี่น้องครับจักเดือนแล้วครับ
ค่ะ ท้องผู้พญาได้8 เดือนแล้วค่ะ8-9 เดือน
ภู พญา8-9 เดือนครับผมโอ้ไกลแล้วครับพี่น้อง ปีใหม่ปีใหม่ครับผม
ที่มักเขาเพิ่น
เขางามครับผมพี่หญิงครับเขา
ค่อยๆลูก ขี้ย่าน
ลักษณะเด่นของเพิ่นก็คือเขาเนาะ
<laughs> ค่ะ
เขาแล้วก็หน้าตาแล้วก็อ้าวทองครับ
ค่ะ
อ้าวทองหนาลึกครับ เนี่ยครับ เป็นเขาคาราบาว
เขาคาราบาว
เขาเรียกเขาคาราบาวเลยนะครับ
เขาเล่เขาคาราบาว
เป็นควายเราเกาห้องกับว่าได้เนาะ
ค่ะ
ควายเราเกาหาชมยากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต้องถ่ายภาพนิ่งเพิ่นฝาก FC แล้วครับแม่เนี่ยครับหลังจากที่จะถ่ายจบคลิปครับ
ค่ะ <laughs>
ถ่ายเทละตัวงามๆฝาก FC ฝากพี่น้องเฮาครับ ครับผม
ตอนนี้แม่ทองคำ
นี่แม่ทองคำครับผม
ค่ะ
แม่ทองคำนี่อายุหลายปานใดครับจักลูกแล้วครับ
ได้3 ลูกแล้วค่ะ
3 ลูกก็สิประมาณ33
ค่ะ3 ลูกแต่ว่าบ่มีลูกมานี่ปีกว่าแล้ว
อ๋อครับผมแต่ว่าตอนนี้นี่คือท้องแล้ว
ตอนยังค่ะ
อ๋อยังกันบ่ครับ
ค่ะรอผสมอีกรอบนึง
อ๋อครับผม
บ่ออกมา
งั้นครับถึงมันไปแถวนี้เลยครับผม
<laughs> ย่าน ตัวนี้เป็นทรายเพชรอุดร
โอ้หนาครับ ลักษณะเด่นเป็นครับพี่หญิงครับ
จะเป็นลำโตล่ะค่ะหน้าตานี่แหละค่ะทุกอย่างแบบว่ามันสมดุลกันนะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่างหางก็งาม
หางามลำเขาโครงสร้างครับพี่น้อง
ค่ะ
ถึงมะพร้าวใหญ่
ปลายหูก็ฮัก
ครับ ฟอนล่ำหัก
<laughs> ฟอนลำ
ของแท้เลยบ่ครับหักคักเลยเห็นบ่
ของแท้
ปีนเลยครับพี่น้องครับ
<laughs>
เบิ่งครับผมนะครับหน้าตาสวยครับ หน้าตาสวยงามครับพี่น้องครับตัวนี้เบิ่งนะ หนังหนาซายใหญ่ครับท้ายกว้างนะครับ ตามตำราเขาเลยครับพี่น้องควายตัวนี้ครับ เดี๋ยวต้องหันมาเบิ่งถ่ายเป็นก่อนมาเถิดเนี่ยว่า
เดี๋ยวพี่
สีงามปานใดครับผมเนี่ยครับพี่น้อง จุดเด่นหมองหนึงกับ หางยาวครับ
เออ
เนี่ยครับพี่น้องเห็นถ่ายเป็นแล้วครับหางยาวท้ายกว้างหนารึกครับ สายเพชรอุดรครับผมรอผสมเนาะตอนนี้ท้องว่างครับ
ค่ะรอผสมค่ะ
รอผสมครับพี่น้องครับ นี่ครับ เด็ดขึ้นกันสูงไล่ไปได้ครับ
สูง147ค่ะ
47แล้วแม่เขาเล่แม่คาราบาวเหรอครับ
145
145เนาะ
ประมาณนี้แหละ
ครับผมโอ้ แต่ละตัวเด็ดครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาชมสมาชิกตัวต่อไปครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น สายออกเขาสิเขาโมลาป่ะครับ
ค่ะเขามูละ
แต่ว่าเป็นควายเผือกควายดอนเฮ้าควายเผือกครับพี่น้อง
ค่ะ มูล่าสายต่างเผือก
มูลาสายตางเผือกที่น่าจะเป็น ตัวแรกที่บ่าวโทนเห็นนะครับอยู่ฟาร์มพี่หญิง
ค่ะ
ที่เป็นมูลาเป็นเผือกครับ
บ่ติงดอกบ่โดนเอ้ย
โมตีเลยเห็นบ่ครับ <laughs>
ย่านยางเบิ่งเอาทั้งนั้น
ตอนนี้ท้องบ่ครับเห็นท้องใหญ่ๆท้องใหญ่จักก็พอได้ครับ
ท้องค่ะ <laughs> เก้าเจริญ
ก้าวเจริญครับผมพี่น้องครับ
เก้าเจริญค่ะ
จักเดือนแล้วครับพี่
10 เดือนแล้วค่ะ
โอ้เร็วๆหน่อยตัวนี้เดือนหน้าเดือนเฮือนเห็นไหมครับ
9 เดือน 9 เดือน แม่นอีกเดือน2 เดือนนี่ก็เห็นแล้ว
เดือน2 เดือนครับพี่น้องครับ
สิเห็นสายต่างเก้าเจริญบ่
สายตางล่องเบิงมาสิเป็นยังไงครับ
ค่ะ
นะครับสายตางเผือก เป็นได้หนาลึกกระดานหลังดีครับตัวนี้ครับตรงครับ
ค่ะ
ด้านหลังดีแล้วก็วงเขาต้นเขาเพิ่น นะครับ ถ้าลูกออกมาลูกที่ใดครับไอ้ในท้องเพิ่น
ในท้องลูกที่3ค่ะ
คาดว่า ลูกสามเนาะ
ค่ะ เชื่องเชื่องบ่ได้คือมูล่าเด้
โอ้โหครับพี่น้องครับเบิ่งนะ โอ้เด่นครับเขาครับพี่น้องครับเขาวงประจันเลยเขาโค้งมาแต่ว่าเขาบ่ได้โค้งคักนะครับเขาออกกว้างอยู่
เชื่อง ค่ะ <laughs>
ครับ เปิดกว้างแล้วก็โค้งครับ สายตางครับผมพี่น้องครับรอชมรอยผลงานครับ อีก2 เดือนครับ
เอาประกายแก้วลูกไหมลูก
เชิญ เดี๋ยวมาเบิ่ง แม่ประกายแก้วครับพี่น้องครับ
ประกายแก้วลุก ลุก
ลักษณะควายอยู่ฟาร์มมายิงนี่ คล้ายๆกันทั้งเบิดเลยคือความอ้วนคล้ายๆกันเบิดเลย
ค่ะ
<laughs> มันก็เลยเฮ็ดให้จำ
มันเป็นน้ำอันคนหมักแบบนี้
แม่นบ่ครับ เลยจำลงๆเลยครับบาวโทนกันหลายครับมาหลายรอบ
ค่ะ
2-3 รอบแล้วก็ยังจำชื่อเพิ่นบ่ได้อยู่ นะครับ หน้าตาออกคล้ายๆกันเบิดเลยครับ
อันนี้แม่ประกายแก้วค่ะ
ตัวนี้แม่ประกายแก้ว สูงหลายปานใดครับเล่าได้ครับ
150สายเพชรอุดรค่ะ
150สายเพชรอุดรครับผมพี่น้องครับ
ค่ะปลายหูฮักลองคล้องอันนี้ก็ได้
โอ้ สุดยอดเลยครับตัวนี้แม่นี่ก็ได้ครับ ทองกับพอ
ข้าวดินค่ะ
อ๋อเขาดินของเสียเยี่ยวครับผม
ค่ะข้าวดินของเอี้ยว
ลูกทุ่งฟาร์มครับผมรอชมเลยครับผลงาน
ค่ะ
นะครับแม่เพิ่นก็หนาลึก
ได้3-4 เดือนและล่ะ
ครับโครงสร้างใหญ่ครับ3-4 เดือนแล้ว อันนี้เราเอาไปผสมจริงแล้วบ่ครับ
ค่ะผสมจริงค่ะ
ผสมจริงเลยเนาะอยู่พุ่นเลย
ค่ะแม่นโอ้ยเสียงนอน
ครับ ผู้ใหญ่แห้งหลายครับ นะครับ พี่ยิงมักจังไดครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
พี่ว่ามันโครงสร้างใหญ่นี่แหละค่ะ
โครงสร้างใหญ่
กับว่าเพิ่นเป็นสายเพชรอุดรนี่แหละค่ะ
ครับผม
ก็ลอง
ท้องที่ใดครับปฏิในท้องเพิ่น
ท้องที่สี่ค่ะท้องที่สี่
ท้องสี่
ค่ะท้องสี่
อยู่กับเฮาโดนยังครับตัวนี้ครับ1 2 3นี่ท้องเพิ่นเป็นจั่งใด
ก็งามอยู่ค่ะ
งามทุกตัวเนาะส่วนมากจะได้ผูกกับแม่ครับ
ค่ะงาม สลับค่ะ
สลับกันเนาะ
ค่ะไปเบิดแล้วลูกเต้า
เพราะว่า ไปไปแล้วไปไปแล้ว
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามมีคำถามหนึ่งครับ ควาย30ตัวนะครับพี่หญิง มันจะมีทายาทออกมากอะค่อนข้างที่จะหลายตัวเนาะ
ค่ะ
เฮาปล่อยออก เราเรียกว่าแบ่งปันไปพัฒนานะครับแต่ละปี บ่แน่ใจว่าพี่หญิงสิสามารถตอบได้บ่อัน เรื่องรายได้อะนะ
อ๋อค่ะ
เอาเป็นต่อปีคือปีหนึ่ง30ตัวมันจะออกมา อาจสิ10แม่ก็อาจสิ8 9ตัวหรือ10ตัวเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าตัวหนึง
ก็สิ บ่ต่ำล้านดอกไปเอาง่ายๆค่ะ
ตัว อ๋อโทรเบิ่งเลยครับพี่น้อง
ถ้าขายตัวละแสนก็10 ตัวก็ได้ล้าน
ฟังเอาโลด ครับ ครับผมแต่ว่า
ถ้าขายแพงก็หัน
ตัวนี้เขาตีต่ำๆไปคือเป็นอันพ่อพันธุ์นี่คือตัวละแสน
ค่ะ แม่นค่ะโตขี้ไล่สุดกะคือมันเป็นพยาธิขี้กระตือคักๆกะ4-5
ต้นๆ
หมื่นก็ขายซั่น
อ๋อครับแบ่งกันไป
ค่ะแต่ว่ามันก็มีโตขายเกินขึ้นมาคือเก่ามันก็อยู่ตัวละบ่ต่ำแสนจังใดก็ได้ค่ะ
ปันกันไป ครับ ครับ โอ้ครับพี่น้องครับ
อันนี้คือเว้าราคาที่
บ่สูงปานใดบ่แบบเป็นไปได้สูงเนาะ
ค่ะ ค่ะที่เป็นไปได้
ครับผมไปเทื่อพี่น้องว่าโอ้
คือราคาลงปานใดก็คือยังได้อยู่หั้นนะ
ครับผม ครับผมนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากให้พี่น้องเขามีแรงบันดาลใจนะครับ ในการมาพัฒนาควายเฮาควายไทยเฮาครับ ที่สำคัญคือเลี้ยงแล้วสามารถสร้างรายได้เฮา
ค่ะ
จุนเจือครอบครัวเฮาเนาะ
ค่ะ
ครับในยุคนี้ก็คือยุคโควิดครับพี่หญิง
สบาย
ยากหลายครับข้าวยากหมากแพง
สบายค่ะเลี้ยงควายก็
เลี้ยงควายนี่
บ่ต้องไปย่านโควิด ย่านแต่ตอนไปหากินเพราะว่าเข้าตลาดหากิน
ครับผม เรียกว่าเป็นการสวนกระแสเนาะโควิดมาแรง
ค่ะ
แต่ว่าควายเฮาก็ สร้างมูลค่าได้หลายเพิ่มขึ้นเลยสวนกระแสเลยนะครับ
แม่นค่ะ
พี่น้องครับราคาก็พุ่งเลย
ค่ะ
ครับผม
ราคาพุ่งแล้วก็เลี้ยงเฮาก็บ่ได้ไปเสี่ยงอีหยังหั้นนะบ่มีความเสี่ยง
ครับพี่น้อง ครับ บ่เสี่ยงพร้อม อยู่ในคอกในฟาร์มเฮา
แม่นสิขายได้ตัวละ30,000เฮาก็บ่ขาดทุน
ครับผม
บ่ต้องไปย้านว่าเขาสิไล่ออก
ครับ
<laughs> ประมาณนั้น
เอาพี่ มาเลี้ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงควายครับ
<laughs> บ่ต้องว่าโอ้เขาสิไล่ออกเนาะ
ครับ
บ่มีงานเฮ็ดโควิด
ครับผม
ขายของบ่ได้จังซั่นจังซี่บ่ต้องแต่ว่าก็คือต้องทุกมื้อคือต้องเมื่อยคือหาหญ้า
ครับต้องเมื่อยต้องหาหญ้า
ค่ะหาหญ้าคือเจ้าค้านบ่ได้
ครับแต่ว่ามันก็
แม่นค้านก็แม่นบ่ได้กิน
ครับผม
ควายเฮา
แต่ว่าเราก็เฮ็ดด้วยความสุขด้วยความเรียกว่า
บ่เมื่อยจักมื้อดอก
บ่เมื่อยจักมื้อ
ค่ะ
เห็นลูกเขาอิ่มกินอิ่มแล้วนี่แฮ่งมีความสุขบ่ครับพี่หญิงแฮ่งสบายเนาะ
สบายค่ะ ค่ะ
โอ้นี่แหละครับพี่น้องคนเลี้ยงควายครับ คนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคน
เฮ็ดให้มันลงล็อกเจ้าของ
ครับ
คันแม่นอันนั้นเฮามีที่มีหยังก็ปลูกหญ้าปลูกหยังก็ใช้เวลาซำบ่าวโทนมาไทยทำจังสีเลี้ยงสองตัวก็ได้
ครับผม โอ้ครับ
พอแล้ว
ครับผม
ตัดหญ้าซ้ำนั้นเกี่ยวหญ้า
บ่ทนก็เล็งๆไว้จักตัวสองตัวอยู่ครับ
ระยะเวลานะค่ะ
ก็จะขอพี่หญิงนี่ล่ะแบ่งไปจักตัวสองตัวไปเลี้ยง
ค่ะ
เนาะครับผมมาเท่านี้ครับพี่หญิงครับตัวต่อไปครับ
ดอกรัก ลูกไหม
มันนี่ก็ถือว่าแบ่งปันให้ความรู้พี่น้องเขาครับ
ดอกรัก ลูก
มื้อวันหยุดพักผ่อนครับมื้อนี้ครับเบิ่งคลิปไปนำกันครับผม
ไอ
ครับแม่ในซื้อแม่
ดอกรักค่ะ
ดอกรักครับผมสถานะทองครับ
บ่ท่านได้ตรวจจ้ะ
ยังไม่ได้ตรวจเนาะแต่ว่าเขาผสมไปแล้วเรียบร้อย
แม นค่ะ
ครับผมท้องที่ใดครับถ้าติดนี่ครับไม่ท้อง
ท้องที่6ค่ะ
โอ้แต่ว่า
ท้องที่6 แม่ช่อเงิน
หลายปีแล้วครับพี่น้อง อ๋อ
อันนี้แม่ของช่อเงินเลย
แม่ของช่อเงิน
ค่ะ
ครับผม ท้องที่6ครับพี่น้องส่วนสูงรายบันไดครับ
ส่วนสูง145นี่แหละค่ะประมาณ
145ครับผม ถือว่าตัวหนึ่งครับแม่เขาแม่รักครับ อ้างดีครับตัวนี้ครับหนาลึกครับ น่าจะเป็นแม่ที่ให้พลังน้ำนมหลายครับพี่น้อง
ค่ะน้ำนมดี
สังเกตจาก
ใจลูกงาม
พลังนมเต้านมเพิ่นครับ แต่ละตัวเนี่ยก็กินดีกินเก่งหูเชื่องทุกตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะกินดีกินเก่งกินปลาลูกโป่ง
ครับ กินปลาลูกโป่งเล่นบ่
เป็นตาสะอ่อนเวลาเขากินแล้วหันว่าแม่นลูกโป่งว่าแม่นเป่าลมใส่
แต่สะอ่อนครับ ครับผม หลักๆคือนี่
หญ้าอย่างเดียว
หลักๆหญ้าอย่างเดียวบ่ครับ
ค่ะนี่แหละคือบ่าวโทนเห็นนี่แหละ
ครับ
คืออิ่มแล้วนี่บ่ได้มีหัวอาหารมีหยังเด้ถ้าหน้าฝนคือพี่บ่ได้ให้ลำให้หยังเด้
หน้าฝนนี่คือลดต้นทุนเลยบ่ครับบ่มีหัวอาหารเลย
แม่น บ่ได้มีลำมีหยังคือบ่ได้ให้คือมีแต่หญ้าอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
หาหญ้าให้อย่างเดียว
ยกเว้นช่วงหน้าแล้งเนาะหญ้ามันอาจสิอึดแม่นบ่ครับ
ค่ะถ้าหน้าแล้งพี่ก็จะมีฟางกับ ลำ
ครับผม
ให้เพิ่นให้เฮาผสมให้เพิ่นพอได้
ครับ
มีไอ้โปรตีนเนาะ
ครับผม
ถ้าสิให้กินแต่ฟางเลยก็สิคือเฮากิน
ครับผมต้องให้อาหารเสริมเพิ่นจักหน่อยพร้อมเนาะ
มาม่านี่ตัว ค่ะ
ครับบำรุงร่างกายเพิ่นครับแล้วบางตัวก็
ค่ะ
ต้องได้ให้ลูกให้เต้าเราครับ
ค่ะ
บำรุงท้องบำรุงลูกในท้องเพิ่นนำครับ
พอพันรุ่นอยากห้องวะเฮ้ย
โอ้
อันนี้ลูกชายจ้ะนี่
อ๋อตัวนี้เป็นลูกชาย
ค่ะ
เนี่ยครับพี่น้อง
ปกรณ์
ชื่อน้อง
ปกรณ์จ้ะ
ปกรณ์ครับผมอายุครับ
ลูกเงินอุทัยปีกว่านี่แหละจ้ะพี่ลืมเดือน
ลูกเงินอุทัยปีกว่าเนาะ
ค่ะปีกว่าปีจักเดือนปี2 3 4 เดือน
ตัวนี้คือแม่เพิ่นนะบ่ครับนี่ครับ
แม่เพิ่นละจ้ะนี่
แม่ของ
แม่นเลย
เจ้าปกรณ์เนาะ
แม่นค่ะ
อู้ดีครับผมพี่น้องครับอนาคตไกลอีกตัวหนึ่งเลย ครับ ท่าดีนะเลยครับ
ยืนดีๆลูก
ท่าบักหน้าตัดครับพี่น้องครับ
เออโหคือโพดแท้ท่ายืน
ท่ายืนปันประกวดปันเขาในสนามได้ครับผมท่านี่ครับแน่นอนขนาดเลยครับ โอ้ได้หัดบ่ครับได้ฝึกบ่ครับเนี่ย
บ่ทันได้ฮัดค่ะ
คือแน่นอนนะครับ
บ่ทันได้ฮัดแน่นอนขนาดเลย
โอ้สูงไรไปได้ครับพี่หญิง
บ่ทันได้วัดจ้ะ
มรวัดเนาะ
ค่ะ
อันนี้น้ำขมาหลดยังครับเดี๋ยวว่าอยู่นี่อยู่แล้ว
ลูกชายเพิ่นค่ะ
ลูกชายเพิ่นอยู่นี่เลยบ่ตัวนี้อ๋อ
แม่นค่ะเกิดอยู่นี่แล้ว
แต่ว่ารอบนั้นผมมาเนี่ยอาจสิเป็นยังโตยังบ่ใหญ่
น้อย น้อยๆ
แม่นบ่เพราะว่าช่วงนั้น
ค่ะน้อยๆอยู่บัดนี้หันน้องเขาก็เห็นคลิปบ่แม่นเห็นคลิปเบ้าโทนนี่บ่ เขาก็โทรมาจอง
แม่นบ่ครับแต่ว่าตัวนี้ติดจองแล้ว
แม่น เงินก็ใส่เบิดล่ะ <laughs> แต่ว่าน้องเขาให้เลี้ยงให้ต่อ
แม่นบ่ อ๋อครับโอ้อนาคตไกลครับพี่หญิงตัวนี้ครับ
ค่ะ
งาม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 ครับ
อ่ะยืนดีๆลูก
น้องประกรณ์ครับผม
หลังหลังหลัง หลัง
นะครับ
หลังหลังเป็นลูกเงินอุทัยตัวนี้
เมนูไทยครับพี่หญิงมักจังไดครับจุดเด่นเพิ่นเพียงใด
พี่ว่ามันรอไหม
รอเนาะ
ค่ะหน้าตาแต้มแก้มจ้ำรอ
ครับ
แบบว่ามันพอดีฮะนะ
แม่นครับพี่น้อง อัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับเบิ่งนะอ่องคอโอ้
ค่ะ
ครับ เอิกบักพร้าวใหญ่ครับเอิก ใหญ่ลายกว้าง ครับ โอ้รอครับรอแต่หน่อยเลยครับตัวนี้
รอแต่น้อย
รอแต่หน่อยเลย ปีกว่านะครับเนาะอายุเพิ่น
ค่ะอ่ะยืนดีๆยืนดีๆ
เส้นหลังเพิ่นดีครับ
ค่ะ
กระดานหลังเพิ่นดีครับพี่น้องครับ โอ้หนาครับพี่น้อง ควันดีพร้อม
เจ้าของเพิ่นคือสิดีใจแล้วได้ถ่ายออกแกให้เพิ่นเบิ่งคักปานเนี่ยอยู่เกาหลีค่ะ
แม่นบ่ครับ เจ้าของเพิ่นอยู่ ทางใดครับ อยู่เกาหลีเนาะโอ้ อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวโทนให้เด้อครับเป็นกำลังใจเด้อทางเกาหลีก็ได้ครับผม วันนี้ก็มาอัปเดต กลับมาถ่ายทำพ่อพันธุ์เฮาครับที่อยู่เมืองไทยเฮาครับให้พี่น้องเฮาชม นะครับ ทั้งเมืองนอกเมืองนาเมืองไทยเฮานี่แหละครับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามทุกคนทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้บ่าวโทนครับ ได้ถ่ายทำให้อัปเดตควายงามแต่ละคอกแต่ละฟาร์มให้เฮาชม นะครับ
อันนี
อนาคตการอีกตัวหนึ่ง
้ มาเบิ่งตัวนี้อีกก็ได้
ครับผมเอาเหลืออีก2ตัวเนาะก่อนจบคลิปครับ
จ้ะ
2-3 ตัวเฮาครับ
ค่ะ อันนี้ก็มั่วหนาดังตลอดเลย อันนี้หัน
ครับผม
อันนั้นน้องชายส่งมาให้ ตะโคราช
อ๋อ ครับผมตัวนี้ เป็นมูลา
ก็เลยเลี้ยงค่ะเป็นมูล่า
อ๋อมูราครับผม
ค่ะ
อายุน่าจะยังหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะปี3 เดือนปี 2 เดือนนี่ล่ะ
ปี 3 เดือนครับ ครับผม
เป็นน้องเสียซักส่งมาให้เลี้ยงซื่อๆให้ซื่อๆนี่
อ๋อหายซื่อๆคือบ่มีหยังสิแน่นอนหายบาทนจักตัวแน่นอนนี่เนาะหายซื่อนี่เนาะ
ตาสะอ่อนให้ซื่อๆค่ะหักแพงปันกันเลี้ยง
ครับผมหักแพงแบ่งปันครับพี่น้องครับให้ซื่อ ครับผม เอาแล้วตัวนี้ครับผม
อันนี้เป็นลูกแม่มูล่านั่น
อ๋อตัวนี้ขึ้นเป็นแม่มูลาเบิ้งครับพี่น้อง
ยืนดีๆลูก
เป็นลูกของแม่มูรา ครับแม่มูราจะเป็นควายเผือก
ค่ะควายเผือก
ครับ นะครับอายุรับไปได้ครับพี่หญิงตัวนี้
ปีหนึ่งค่ะ
1 ปีครับ1 ปีเต็มครับพี่น้องครับ
ค่ะ1 ปีเต็ม บ่ปีกับ11 เดือนนี่ละประมาณนี้ละ
ครับผมประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
สูงครับ
มันก็หลายโตคันบ่เบิ่งในโทรศัพท์พี่ก็บ่จำ
อ๋อครับผม สูงโอ้หน้าตาดีครับตัวนี้ครับรอ
ค่ะ
ครับ หน้าผากใหญ่หนาครับ เขาเปิดง่ามครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ แต่นี้มีพี่น้องเขาจองไว้แบ่งปันแล้วบ่ไปแล้วบ่
เอาไปแล้ว
แล้วเอาไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องถามมาสันดอก
ค่ะ เหลือเผือกตัวเดียวค่ะตัวนั้นตะกี้เอื้อยว่าบ่ได้เปิดซื่อๆ
อ๋อ เผือกตัวเดียวที่เบาโทนมาตัวนั้นอนาคตไก่ตัวนั้นนะครับ
ค่ะ จ้าที่แรกว่าบ่เปิดบัดนี้ว่าสิเปิดบัดนี้ตะกี้บ่เปิดจักเทื่อ
นี่ครับพี่น้องนอนอยู่พุ่น อ๋อตัวนั้นนะครับเนาะ
ผู้ใดถามก็บ่เปิด
ครับ
บัดนี้ส่งเป็นสิเป็นตาออกมาได้ผู้หลายโตกันเลยว่าเอาออกซะก่อนว่าซั่น
ครับผม ตอนนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
โอ้ให้ลูกดีครับผม ลูกดีขนาดเลย พ่อได้ก่อนนะครับ
พ่อบิ๊กอุทัยค่ะตัวนี้
พ่อบิ๊กอุทัย
ค่ะ
แม่ก็เป็นแม่ตัวนั้นเนาะ
แม่เผือก
ครับแม่เผือกเฮ้าครับมูละ
มูลา ค่ะ
โอ้อนาคตไก่ครับ อนาคตน่าจะความสูงไปได้ไกลเลยครับตัวนี้ครับโครงสร้างดีใหญ่
ลั่นลั่นอย่ากวนลั่น
ครับผมเอาโอเคครับพี่หญิงขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปตัวแล้วเนาะ
ค่ะ
เหลือแต่อีกคลิปหนึ่งอยู่ทางนอกฟาร์ม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพี่หญิงจบคลิปอีกคลิปนี้เนาะเดี๋ยวโอ้แม่นี่มันสิคลอดแล้วป่ะครับนะ
ค่ะ
มันไกลแล้วป่ะนะ
ใกล้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้คลอดดอกมือนี่ยังนอนเคี้ยวเอื้องกินหญ้าจั่วๆอยู่
แต่ย่างกันป่ะ อ๋อครับผม มุมหน่อยเนาะเดี๋ยว เอาพี่หญิงก่อนจบคลิปเนาะยืนตรงนี้ก็ได้ครับผมมุมนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับผมพี่หญิงก่อนจบคลิปนี้ครับผมฝากถึงพี่น้องเกษตรกร ในเรื่องของการพัฒนาควายเฮานะครับเชิญชวนให้พี่น้องเข้ามาเลี้ยงควาย ว่าเลี้ยงแล้วมันดีจังใดนะครับเลี้ยงยากบ่ฝากพี่น้องนะครับ
ค่ะเลี้ยงควายเนาะพี่ก็ว่ามันเลี้ยงบ่ยากเพราะว่าใส่ผัวเลี้ยง
<laughs> ครับผมโอ้วลีเด็ดเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ ใส่ผัวเลี้ยงเลยบ่ยากปานใด
ครับผม ครับ
ก็คือแค่ถ้าเฮามีแปลงหญ้าอีหยังก็เลี้ยงได้ง่ายๆค่ะเลี้ยงควายถ้าเฮาเลี้ยงหน่อยโตตามกำลัง
ครับผม ครับผมเลี้ยงบ่ยากเนาะ
ค่ะ
ที่สำคัญคือสร้างรายได้เฮาได้พร้อม
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่ารายได้นี่ก็คงที่ก็ถึงบ่คงที่ปานใดแต่ว่ามันก็เป็นแบบ บ่เป็นคือโรงงานนะโควิดจังซี่บ่ได้ไปทำงานจังซี่ก็บ่ได้เงินเด้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้หันจังใดก็ได้อันนี้
ครับ คือว่างานมี บ่คงที่ก็หลายขึ้นกว่าเก่าครับบ่มีลดถอยลงครับพี่น้องครับนี่แหละครับอาชีพนี่
<laughs> บ่ทันได้เห็นราคาควายลงจักเทื่ออยู่ค่ะเลี้ยงมา 8-9 ปีนี่ค่ะ
ครับผมไม่ต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับผมในวงการนี้ก็ประมาณ8-9 ปีแล้วครับพี่หญิงเนาะ
ค่ะ 8-9 ปี10 ปีแล้วบ่ทันได้เคยเห็นราคาควายลงจักเทื่อ
ครับ
ตะกี้ขายควายราคา40,000ดีใจว่าซั่น
ครับผม
พ่อใหญ่อยู่นี่ว่าฮุบขี้ให้น้ำฮุบขี้ให้เขาน้ำเพิ่นว่า
แม่นบ่ครับ
<laughs>
ซุมื้อนี้ตัวเท่าใดครับ
ทุกมื้อนี่หัน400,000บ่อยากเว้า
โอ้ครับผม
<laughs> คันโตแม่นั่น
หลายสุดเฮาก็ขายมาแล้วก็คือด้วยค่าตัวล้านเอ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็
ก็แล้วแต่โตค่ะบางที่มันบ่งามบ่หยังมันก็
แล้วแต่ตัว ครับผม
งามส่ำหนึ่งก็ได้ราคาส่ำหนึ่ง
ครับ
กับอยู่ที่เฮาราคาเฮาก็ตั้งเองเนาะค่ะบ่ได้แม่นคือของตลาดผักกำละ5ละ6จังซั่น
ครับผม ครับ
หมู่ขายหาเฮาขายหาจังซั่นบ่แม่นเฮาอยากขายเท่าใดก็ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าควายเฮาเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผมมายิงมื้อนี้กับบาโดนคนโกครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะครับขอบคุณแม่หญิงได้หลายครับ
สินอนสินอนละบัดนี่เอ้า
ขอบคุณ ขอบคุณแม่หญิงครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ที่อนุญาตให้ไปเยี่ยมชมแม่พันธุ์เฮานะครับอัปเดตความงามเพิ่นแต่ละตัว
ค่ะ
นะครับ
อานอนก็ขี่สิ
ครับผมไปน้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาไปขี่เร็วๆไปขี่เลย
พี่ขี่สิครับลูกขี่เลยขี่เลยครับ
ขี่เลย
เดี๋ยวลุงจะไปเอากล้องมาถ่ายให้ละ น้องบิ๊กภูครับน้องบิ๊กภูสุดหล่อเลย